ถ้าบ่สุดบ่มีโพสต์นี้ บอสโจลั่นชัดเจน พี่น้องครับ เกิดอีหยังขึ้นกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ FC และอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ บ่ว่าจะเป็นการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม รวมไปถึงแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เช้านี้นะครับ พี่น้องครับ เห็นแล้วบ่สบายใจนะครับ เกิดอีหยังขึ้นเนาะกับวงหมอลำดังยุคโซเชียล พี่น้องครับ ผมนะครับได้เห็นหนุ่มโจนะครับ เพิ่นโพสต์เฟซบุ๊กไว้แบบนี้พี่น้องครับ ของดีอยู่แล้วคือบ่รักษาไว้ จะปรับจนรวนเลยหรือ ครูเก่งๆ จ้างมาแพงๆ ทั้งพล็อตต่างๆ เพิ่นทำไว้ดีอยู่แล้ว ผลงานประจักษ์แก่สายตาคนชม ผมก็ว่าดีอยู่แล้ว อันไหนดีก็คงไว้สิ บ่แม่นจะปรับจนรวน ปรับโดยบ่ปรึกษาผมด้วย อย่าลื่นครูใหญ่ อย่าลื่นครูใหญ่ เดี๋ยวไฟฟ้าลัดวงจร เก่งต้องเก่งให้ถูกที่ ถูกทาง ถูกเวลา เพิ่นว่าพี่น้องครับ แล้วเพิ่นก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับ ในโพสต์นี้พี่น้องครับว่า ถ้าบ่สุดอีหลีจะบ่เห็นโพสต์นี้นะครับ พี่น้องครับ จะบ่มีโพสต์นี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ แล้วเพิ่นก็ยังมาต่ออีกนะครับว่า การปรับเป็นสิ่งที่ดี ถ้าปรับในทิศทางที่ดี การปรับต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วย แดนเซอร์ อาจารย์นักดนตรี ไฟ กราฟิก จอ ต้องคิดภาพรวมด้วย มันจะเป๊ะ จะทันเวลาบ่ เด็กจะซ้อมทันบ่ หน้าเวทีจะเป๊ะบ่ บ่แม่นปรับรื้อสคริปต์จนรวนไปเบิด สงสารคนทำงานด้วย สำคัญอีกควรปรึกษาคนนี้โจ ยมนินทร์ด้วย เพิ่นว่าพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาให้กำลังใจเพิ่นหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ลงไปแป๊บเดียวชั่วโมงกว่าๆ นะครับ 2,000 กว่าถืกใจแล้วนะครับ บางคนก็ว่าเฮ็ดเพื่อไผหรือเปล่าเนาะพี่น้อง ครูปิ๊กกี้นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็ได้มาต่อคอมเมนต์หนุ่มโจเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า เพิ่นว่าพี่น้องครับ ครูปิ๊กกี้ทำตามพี่หนุ่มโจ บ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโพสต์นี้ เพิ่นว่าพี่น้องครับ แล้วก็อีโมจิซึ้งๆ นะครับ พี่น้องครับ หลายคนมาให้กำลังใจหนุ่มโจ และมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง คอมเมนต์นี้ครับพี่น้องครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับโพสต์นี้หรือเปล่านะพี่น้องนะ เห็นข่าววงสอง คุณแม่แดนเซอร์เจ้าปัญหาจัดสคริปต์เอง ทำตัวว่าเป็นเจ้าของวง ฝากบอสดูแล สองแม่ลูกเจ้าปัญหาและผู้ร่วมเกี่ยวข้อง มีสองวง บอสอาจจะดูแลบ่ทั่วถึง แต่ FC เขาดูทุกวัน บ่ได้ก้าวก่ายงานผู้บริหาร แต่เห็นข่าวสองแม่ลูกทำแบบนี้ ทีมทำงานลำบากและผู้ร่วมการกระทำ เปลี่ยนสคริปต์ตามใจตัวเอง เป็นแค่แม่แดนเซอร์วงสอง แต่ทำไมมีอำนาจเยอะ จะทำให้เสียชื่อแบรนด์สาวน้อยค่ะ ห้ามด่าเด้บอส แค่ถามตามข่าวที่เห็นซื่อๆ เพิ่นว่าพี่น้องครับ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์เพิ่นเนาะ ก็คงมาจากแม่คนนี้ละ ถึงจะมีโพสต์นี่พี่น้องครับ เอา มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งพี่น้องครับ เพิ่นว่านะครับ ปรับเพื่อบ้านฮักไผหรือเปล่านะครับ พี่น้องครับ หลายคนก็ว่า เออ ถูกต้อง วงเปิดใหม่อย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนเยอะเกินไป กลัวเด็กถอดใจ เพิ่นว่าพี่น้องครับ ปรับตามใจบ้านฮัก แต่ลืมผู้บริหาร เพิ่นว่าพี่น้องครับ บ้านฮักใด ผมบ่รู้คือกันนะครับ หลายผู้หลายคนผมเชื่อว่ารู้แล้วนะครับว่าเป็นเพราะอีหยังนะครับ เป็นเพราะการปรับสคริปต์วงใดนั่นนะหรือพี่น้องครับ ไปติดตามเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่ขอก้าวล่วงไปตรงนั้นแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ ผมเชื่อว่านะครับหนุ่มโจเพิ่นเห็นเพิ่นถึงได้ออกมาพูด เพิ่นสุดอีหลีพี่น้องครับ ถึงได้ออกมาพูด ไปฟังไปติดตามไปเบิ่งเอานะครับ ในที่หนุ่มโจเพิ่นโพสต์ไว้นะครับ หลายคนมาแสดงความคิดเห็นไปเชื่อมโยงกันเอานะ ผมบ่ก้าวล่วงไปตรงนั้นแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับ เพียงแต่นะครับ เฮาบ่สามารถที่จะไปก้าวล่วงการตัดสินใจของผู้บริหารเพิ่นได้นะครับ เอาพี่น้องครับ บ่มีหยังหลายมากมายไปกว่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มโจ และผู้บริหารนะครับ บ่ว่าสิเป็นเฮียหน่อยหรือแม่นุชนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็เห็นคือกันนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งผมบ่ได้ไปติดตามนะครับ ผมต้องบอกตรงๆว่าแอดมินคนมักหมอลำติดตามแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงและอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ บ่ได้ไปติดตามล้วงลึกถึงขนาดนั้น แต่ก็เห็นข่าวอยู่นะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง คลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์จังใดก็อย่าลืมกดใจ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปเช่นเดิมครับพี่น้องครับ ฝากไว้ครับ